โดยสบายดี
อยู่ดีมีแห้งจะบอกว่าเรียนตลอดเลย
เออ บ่ได้พ้อกันแต่หนนี้เนาะ
คือเก่าคือเก่า
คือเก่า
สามห้อง
ทั้งห้องแหละ
ครับ
สาม
มีตั้งใจ ว่านี่กับมาเนี่ยบ่อย
มาอยู่บ้าน
เพราะว่าหลายเวียดบางพุ่นกันจิไป บุญน้องพุ่นแน่พอกลับมากลับหน้ากลับหลังกับบ่เนาะ
อากาศครับนั่น
บ่ทัน
โดย
บ่ทันเมื่อวานนี่
ตกคนดินกับบริยุทธ์บริยอนสร้างเฮา แข่งฝนปากฝนมา มายอดอยู่ ยามก้อน กราบสบายดีสบายดีเอ้าเป็นไผจันนะ โอ้สมโอ กับเวลา คุณ
เฮ้ย
สบายดีจะไปใช้นั่น
สิย่างไปตลาด
โอ้สิไปตลาด
โดย
เอาสมโอคือกลับนะ
สมโอ
อย่างและสมโอว่าแม่บุญสิเมื่อพุ่นติ
แม่
แม่น
เอาคือบ่ขึ้นรถซะละ
แล่นเมื่อก่อนเลย
โอ้ยโห
เพิ่นก็ไล่แล่นว่าเจ้าสิเมื่อพุ่น
แม่นที่เข้าไปหาเพิ่น
เจ้าจะเข้าตลาด
โดยสิไปซื้อสิ้นหมูเมื่อปิ้งหานี่วะ
เออโดย
ถ้าอยู่ว่านี่ก็ว่าสิเข้าไปเอาถ่านก็บ่เห็น
ว่าบ้าน
เมื่อวานนี่บ่ได้มา
พอดีไปบุญพุ่นเอ้ย
ไปอัน
บุญแจกข้าวเอ้ยนางฝนตก
โดยบัดแล้วสมโอเลยไปทางพุ่นเด้อสะบุญ
โดยภาคเมืองนึงเอ้ยเด้อเพราะว่าไอ้ เวลามันจำกัด
นี่ก็ใกล้ใกล้สิเพื่อรับเอาอันนั้นแหละนี่จะว่า
ก็ได้เอ้ย
เลย
เข้ามาด้วยอยู่
โดยโดย
โดยไปสั่น
ไปไปไป
โดย
โดย
ไปเนาะ เอ้ย โอ้พุ่นอ่ะเพิ่นย่านนั่น ย่านบ่ทันนั่นน่ะ โอ้เพิ่นย่างไปตลาดน้ำเอ้ยล่ะแต่วันนี้เห็นทำมาแต่กลับคืน เนาะโอ้
เป็นเลิกนั่นแหละ
เนี่ยบ่ได้เข้าโรงเรียนตอนแรกบ่จักอันนี้เนาะ เลย
นี่อันให้ ดูคนมาขึ้นทางฟังไผ่
โอ้ สบายดี ตัว จะไปใช้
ไปนำเวลาเห็นมีบุญมากก็เลยเมื่อ
โอ้ไปจะขึ้นรถได้ไหมบุญจะไป
มาฟังนี่เด้อ
ไอ้
มาฟังนี่มาฟังนี่ยันว่าของหลายพี่มาฟังนี่
เอาอันนั้นลงมาเอาเครื่องกระเจ้าลงมาสองที่ แม่นปะเอา
ขึ้นมา
โอ้ โอ้ย
ฉันรอดได้เหรอ
น้องหลอดด้วยค่ะ น้องหลอดอยู่เพื่อน
น้องหลอดเหยียบในกระปู
เอ้า
น้องหลอดเหยียบตะกระปู เอ้า
อ่าน
แล้วตอนแรกมันพานเขาโรงเรียนบ่
นายว่าบุมากก็ได้ว่าอันตะเลงในรวม
โอ้นายรวม มานี่ก็เลยบ่ได้ไป ผลกระตกแน่เนาะแต่ตอนเช้าลงอยู่บ่ลูก
ตอนเช้าไป
ไปอยู่
แข่งฝนไป
แข่งฝนไปเลย แย่แต่บ่สบายได้เนาะช่วงนี้ฝนตกขนาดไปพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ใส่เสื้อกันฝนยังเปียกอยู่
มันตกแห้งบ่มีกันจ้องบ่ซะ
มันเจาะกันน้อยๆหนึ่งอันเดียว
จ้องน้อยอันเดียว ได้ใน บ่ทั่วกันเนาะกันจ้องโอ้ย หั่นแหละอดเอานะเอ้ยมีเงินยังซื้อเพิ่มอีกเนาะ
แม่น
แม่ฝนก็อู้
ทางก็ได้บ่ได้เนาะ
ทางพี่ก็ตกคือกันเนาะชมโอ
ตกแห้งเลยค่ะ
ท่วมกันเลยเนี่ย
แบบเดียวกันเพื่อนแม่บ้านแม่บุญก็ตกแห้ง
แม่น
พอสร้างมาคนล่ะวันนี้
สี่คน
สี่คน
คน
โอ้ไล่ยังให้เพิ่นกิน
ได้อันยำหมักแตงแล้วก็ปิ้งซีด
โอ
บ้านนอกชม้โอนี่มีห้วยแล้วบ่เดี๋ยวนี้ หึ
<laughs> มีหวยน้ำ
นึกว่าห้วยนะผม
อาจารย์แอบแทนนี่ก็แรกเนาะ
เออ
อ่ะ โอ
เดี๋ยวก่อน้ โน่นนี่
แม่บุญก็ยังไม่เมื่อยช่วงนี้ตื่นแต่เช้า
แม่น
อ่ะเนาะ โอเคมาฮอดแล้วโอ้ อ่ะเนาะ โอ้โห พี่เด็กดีฝนตกฝนดิน ตกแห้งขนาดฝนนี่ว่าทั้งใด มากับบรรดาสร้างนี่ว่าฝนนี่ <laughs> สงสัยอยู่ สบายดีนะตู้เด้อ โดยปู้เขาก็นอนตั้งแต่อยู่เฮือนมาหดพับบ้านพ้นซิม
<laughs>
อากาศเป็นแต่นอนน่ะก็ตื่นแต่เช้าแน่ตอนนี้
อากาศเย็น
ใช่ประมาณสี่คน
แน่นอยู่ใน
โอ้ อยู่ในพอ เบิ่งเถอะก่อนจะเข้าหาจ้างเบิ่งน้องดอดก่อนคือว่าเหยียบตะปู
เหยียบตะปูช่องหู
โอ้
ช่องเล็บ
เหยียบช่องเดิมเลย ไปเหยียบอยู่ใช้ตะปูนั่น
อยู่ไม่ลง
กระปูเสกกระทั่งบ่ วาม เป็นจังไรสบายดี
สบายดี
โอ้ใช่ใช่เนี่ย
ไม่อยากไปเสียค่าสมาคมอยู่ในเมือง
โอ้ไปเสียค่าประกันภัย
อย่าเอาไป
แซงลอยบังดูหันเหยียบตะปูเจ็บบ่ ปอโทเหยียบใช่หำ
อยู่โรงเรียน
บ่ได้ใส่เกิบบ่ค่ะ
ใส่มันโซ่เด้
มึงขอโทษดอกพ่อแม่พี่น้องเลย ตะปูเป็นสนิมบ่
โดย
ในได้แลนหยอกกันบ่หรือว่าจังใด
บอกเขาห้องเก่าเขาบริสอนแล้วก็เขาไปเอาปึ้ม
โอ้ ย่าเห็นนะบ่นี่
เห็นแล้ว
ย่าเห็นแล้ว
นายครูพาไปซักยา
ผลภาพสักยาแล้ว ใครอยู่สันกินยาแก้ปวดเด้อ
เงินกับเงินนาย
ปลั๊กไฟนั่นจะใกล้ขาไร ช็อตหันนะมึงยิ่งกว่าตะปูถึกตีนนะฮะ ว่าน้องหลอดนางยังยิงเขียวอยู่ ต้มน้ำร้อนกินเลยบาดนี้ ย่างขี้ม้าเพิ่นเล่านะ <laughs> เอาขี้ม้ามาย่างโลดแบบสิ เจ็บแล้วเบื่อหน่อยก็วันถ้ามันจังก็ไล่แล้วเนาะ
โดย
เขาเลิกเติบบ่
ประมาณนี้
คาเลยบ่ได้ว่าเจ้าดึงออกเอง
ดึงออกเลย น้องรอสิบน้องรอละ
ฮะ
น้องรอสิบ
บ่
โดย
โอ้ ไว้หน่อยไว้หน่อยเห็นลานเจ็บแบบซี่เลยเป็นจังไดอีต้นลานบ่
บ่สบาย
บ่สบายใจบ่ บ่สบายใจเลยเราอะ เอ้าเนี่ยหักเลยบ่ได้แต้มยังนั่นนะ แต้มแม่บุญก็พอทั้งมีมึงดูแล้วก็น้องพิงอยู่กลาง จำพอลูกมองดูค่ะ แต้มเป็นบ่
ปานใดได้
ฮะ
บ่คือปานใดได้
บ่คือก็อย่าหรอก ไปเอาอันน่ะเอ็มร้อยอันให้สร้างกันไปน้ำพอทั้งมีปะ ให้พอสร้างแล้วก็เป็นอันนั้นน่ะเจเด้นั่นให้อันเพิ่น ไปเดี๋ยวเอานั่นไปพอสร้างกันไป
เอานั่นเรา เบิดแห้งเลยเอาไปให้ทางนั้นสร้างเด้อ
ไปโดยสบายดีมาตรงนี้
เลย
อู้มีแห้งได้เห็นหน้าแดดเลย
เห็นหน้าแดดเนาะ
แม่น
มาพี่มาพี่
วัดเราแบบย่างมาได้เหยียบตะปู
โอ้
สองฟองเลยนะ
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ได้ดิ่งคลองเลยต้องรอด ของพอดีเลย
โอ้ยเนาะ
หัวว่าจะเหยียบท้องมอง
เนอจางซอดเลยบ่เนอสบายดี
อยู่ดีมีแห้งจะบอกว่าเรียนตลอดเลย
เออ บ่ได้พ่อกันแต่หนนี้เนาะ
คือเก่าคือเก่า
คือเก่า
สามห้อง
จังห้องละ
ครับ
สาม
มีตั้งใจ
เออโถ ไปเลย
โอ้
เออโอ้อยู่สูงเลยมื้อนี้
สี่คนโอ้โกโจ้รางรถ
แม่นเด้
อืม
ให้มาสี่คน
ไปมาสี่คน
อ๋อ
ขอยอดแล้วนะ ยามปลาว่าระยันมันเจ้าของคนยามก่อนเราอะ ยันอยู่ยามปลาเนาะ แต่เขายังคิดว่าไอ้ชุมเจ้ามาได้
แม่น ตอนแรกคิดว่าบ่มาเนาะคิดว่าฝนตกคิดว่าบ่มาแล้วอ่ะ
ยังมาได้ว่ะ เอาคนละห้องเลยคืออยู่ห้องนี้
โอ้โห
พอสั่งโจ้
ทางโจ้ว่าอยู่นี่ โอ้
พอสั่งโจ้เป็นคน
150เบิดแล้วว่าโจ้กินนี่
150เบิด
แม่นเออ
ห้ามมันห้ามน้อยมันได้ ก็เลยตำครับ
คนเฒ่าไว้ขึ้นไว้ขึ้นสูงอ่ะ
คนเฒ่าไปขึ้นชู
เออ
คนเฒ่าไปชมปูนอยู่ดุง
เออ
เพราะว่าฝนตกกับปัญหาพออยู่ในเนาะสาบอยู่ในพี่
พอในอยู่แล้ว
ถ้าอยู่นอกขันฝนตกสาบก็ได้
เออ
อยากแต่เวลาเอาแขกมานะยา เอาไปเรียกได้อยู่
ว่านี่ก็มาเนี่ยบ่ไอ้
มาอยู่บ้าน
เพราะว่าหลายเวียกน้องพุ่นก็จิไป
อืม
บุญน้องพุ่นแน่พอกลับมากลับหน้ากลับหลังกับบ่เนาะ
อากาศก็นั่นแน่
บ่ทัน
โดย
บ่ทันเมื่อวานนี่
อันนี้คือการแน่
อากาศมันก็ บ่คักปานใดอากาศก็
อากาศช่วงนี้บ่อำนวยช่วงนี้
อืม
หาเช่นหน้าแหละเนาะ
แม่น
พูดว่าดู
ตื่นมาโน่นข้ามมาอยู่เรื่อยๆเลย
ในคลิปเขาละปาตกน้ำ
โอ้ยมันโอดเนาะ
ข้ามเขา
จะห้องจะให้
ฝนตกลิ้นซุมื้อเว้ย
เลื่อนชั้นด้านแป้นพัดภาคจากลงกระบวนหัวควายหัวผู้น้องอยู่
อืม
ถ้าโยดให้แถวเฮามันโนนทางนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวคือว่าในบ้านเฮาอะถ้าว่ามันเป็นบ้านโนนเนาะ
แม่น
ถ้าว่าท่วมนี่ก็
โอ้ท่วมบ้านเฮานี่บ่มีบังอยู่เลย
เมืองสวรรค์ตายดับหมด
ไปซื้อหยังกินนี่นะ
แม่น
ไปนำแม่ละ
บ่เคยท่วมหรอก
ไปซื้อนี่
ไป พาแม่ละไปซื้อซีนหมู
โอ้แต่เจ้าหันบ่มีเงินไป
มี
ไปเบอะไปนำไม่ละซื้อ
แม่ละพาไป
ได้ไปเป็นหมู่เพิ่น
แม่
ไปแม่บุญนมาก่อน
คณะกะแลนมาและยังแลนเป็นมา
โอ้แล่นเลย <laughs> ถ้าเอิ้นเอาไว้ขึ้นรถก่อนเนาะ ฝนตกฝนดินก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนสร้างเฮา แข่งฝนตากฝนมา
แม่น
พอยอดอยู่ ยามต้อนมื้อนี้
หากินปลานะเพิ่นมื่น
ไป ได้ปลามามุกมาไว้แล้วมื้ออื่นเนาะ
อืม บอกเราเลยเด้อ
บ่อยากกินปลาใหญ่เฮาน่ะอยากกิน
จักมุกเด้อว่าซี่
ปลาซิวปลาซิวมุกคักอยู่ปลาซิวมุกแล้วก็บายเขาฮอด
นี่ก็จะตึกจะลุงนะในหนทางพอกินใน
อื
อยู่ใน
พระธาตุนะ
น้ำห้วยเห็นบ่ที่นี่ก็ตึกอยู่แต่ว่าเฮาว่าสิถามชื่อเพิ่น
ม
ตามเขาขายแหละเขาขายอยู่ตลอด
เมื่อก่อนสิลองเจ็บๆเบิ่งว่า
เอามีแต่ไปชิวนั่นแหละ
สิลองถามเบิ่ง นี่แหละตัวนั้นแหละเมื่อมุกเนาะ
มาโมกคัก
อืม
ตั้งเท่า
โอ้ย
มุกตั้งเท่า
มันหอม
เอาบ่ได้ตั้งเลยค่ะ
ใส่รถ
ตั้งใส่ไผ่ดู
ใส่
บ่
หอมด้วย
ใช่หม้อ <laughs> ใช่หม้อเริ่มยังไง
นั่นใส่หม้อแล้วก็ นั่นเปิดจะรถ
บ่ถ้าว่า
ตัวนั้นมันบ่หอมตัวนั้น
เฮามุกใช้ใบตองกล้วยแต่ว่าเฮานึ่งใช้หวดก็คักอยู่เด้ปลาซิวน่ะมันแข็งคัก
แม่น
มันเฮ็ดถ้าว่าเฮามุกใช้อันใช้ทานน่ะมันใหม่
มันจังเหลืองงาม
แม่นมันแต่มันก็แซ่บไปอีกแบบคนละแบบนะ
หอม
เออเฮาเรา
หอมใบตอง
ใช้ผักที่แยงแล้วก็นึ่งมุกๆแล้วก็อันใช้หวดนะคัก จังบ่นั่น
เมื่อแต่พอจองฮักได้
อืม สิเตรียมแล้วบ่
ยาแล้วว่านี่เฮามุก
สิเตรียมแล้วบ่บ่ได้ก่อยต่อล่ะ
ถ้าพวกทำปลาเขาจะบริปาดจะพ้น
โอ้
บ่แห้งบ่ปานใด
มูแหงจังหน่อย
เนาะ
ปลาโดนมันจะแห้งนะ
หาปาดก่อนเนาะยังกอยเยี่ยมแข็ง
บ่พอก็ยังบ่หลายนะน้อยเดียว
เฮ้ย
บ้านต้องเตี้ยแล้วเลยบ่ไอ้
โดย
แล้ว
อืม
แล้วแล้ว อยู่วัดป่าก็แล้วแล้ว
ยัง
ยังบ่แล้วของผัว
มีแต่โบก
เอ้า
มาหน่อย
<laughs> ตัดชงเลยนี่โอ้ยส่งยังขาดอยู่ นี่ยิกยิกยิกอยู่นั่น
ได้ได้มีไผมาแจ้งข่าวดีอยู่อ่ะ
มีปเสียง
เป็นว่าจังได
เสียงว่าคือติดบ้านประตู
โอ
อ๋อดีแล้วสันเนาะ
้ เมื่อวานนี่เพิ่นก็ได้โทรหาสบุญแล้วบ่เชียงเพิ่นว่าให้สร้างดำเนินการได้แล้วเพิ่นว่าโอ้ยเราก็เฮ็ดตอนนั้นเลยก่อน
เออตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้แล้วกันนะเนาะ
แม่เท่านั้นยังเหลืออีกเท่าไหร่เพิ่นว่ายังเหลืออีก 4,000 บาทอ่ะ ไหนบอกเพิ่นคณะถ้าสร้างว่างก็ให้เราดำเนินการเลยเพิ่นน่ะเพิ่นก็สิดำเนินการบ่ได้แล้วเพิ่นต้องสาบแล้วก่อนว่าสาบที่พื้นแล้วก่อน
ดำเนินการตอนนี้ก่อนนะเราอ่ะ
มันกระทุนน่ะดิก็ได้ลงมือตัวใดอยากให้มันแล้วมันยังเนาะ
แม่น
แต่ว่าตามร่างนี้เฮาต้องสาบเป็นคนได้ปิดเนาะสาบเทพื้นมันจะง่ายมันจะบ่
มันจะบ่เปื้อนเนาะ
แม่น
แม่นว่ามันมาไว้หลังนี่ ฝนตกเนาะ
ฝนตกไป
บ่ได้หรอกคนบ้านนี่
ไปยากมายาก
ตกเลยตกดีได้ฝนนะ
แต่เมื่อคืนนี่
แม่น
ตกอ่ะ
ยากยากยากเลยขนาดเนาะ
ตกแบบตั้งแต่8 โมงเนาะ
งานพ่อตานี่จักกี่ใดได้มื้อแรงนี่มีคนไปอยู่บ่ที่ใดบ่นี่
ก็ลงไปเฮ็ดกินซอยเพิ่นไปกินอีกอะขี้ตมเที่ยวเข้านี่
แม่น บ่แบบเละตุ๊บเป๊ะเลยอยู่เฮือนเพิ่นน่ะ
ลำบากนะ
แม่น
ลำบากตอนส่งสการยังว่าตอนเอาไปป้าหันแดดเนาะ
แม่น
ก็นี่ก็จะเป็นขวบเก่าแล้วนี่
จักนี่เป็นปลาเด้อปลาเด้อ
โอ้แล้วก็ทางบอนแถวเฮือนเพิ่นน่ะทางซอยแคบๆบัดนี้หอมๆบ่มีห้องจอดรถจอดหยัง
มันลงได้ยากเนาะ
โอ้ยาก
เติมจักร้อยแล้วนี่ไอ้
ก็บ่ยากเนาะ
เติมจักร้อยมันนี่
สองคนนี้แล้วนี่
200ตัวนี้
เออพอดีเป็น300เลย
200เลย
300
พอดี
300แล้ว
บาทนี่เป็น300
300แล้ว
ไปตาใส่เลย อ๋อช่วงนี้ตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้ากลับไว้ตอนนี้
นะครับอันหน้าตาตีบ่
แม่น
ต้องพิงตาตีบนโคกไงเพิ่น
เพิ่นเว้าเองเพิ่นเด้
เพิ่นพิงตาตีบนโคกเพิ่นน่ะ
เออ
แม่บุญนะบ้านนา
เออบอกว่าน้องพิงบ้านนาบ่บ่เพิ่นน่ะ
น้องพิงตาตีบนโคก
เอ อพิงตะติบ้านโคกโอ้
ใช่ใช่
แม่น
แม่น่ะแม่บุญบ้านนา
เออ
เออ ไปเรียนแล้วก็โอ้ตอนนี้ตื่นแต่เช้าเฮาอะ เอามื้อเช้าเนี้ยฝนบ่ตกแห้งว่าสิชัดมาพี่เลยว่ะ
บ่ตก
ตกแห้งนะ
แห้งกลับเมื่อเลย
อยู่เฮือนพ่อตาไปตำหุ่งสักกับแม่อ้วน เขาเจ้าบ่ให้ไปทางใดให้เป็นเมฆเป็นมุกมือแม่อ้วน
เนื้อต่ำเลย
เรียกนอน เป็นเรียกนอน
เลยบ่ได้มาซ้ำ
เอาไปให้น้องไปนั่นน่ะน้องมาบ่ได้กะ
ไปเนาะไปให้น้องก็ได้เนาะ
เงินว่าแน่ ไป
โดย
เงินว่าเพิ่นนั่น
บอกเพิ่นว่าไอ้แต้มรูปแม่บุญมึงดูว่ะ สามพ่อลูกเด้อว่ะ โอ้ แล้วพริกไข่ไปจักอันนี้ว่ะ โอ้อาน้อยบ่อาน้อยบ่ได้กินซ้ำเนาะมื้อหน้าเด้อน้อยเด้อ ให้หลานกินเนาะ ปวดบ่ บ่ได้ปวด อย่าได้ปวด ปวดพอแห้งเลยเนาะ
มี ลูกมีขนมบ่ มีน้ำขาม
มีรสดีบ่นางให้ มีบ่รสดี
เอาบ่
พอต้องมีกินก็มะขามวะ ลองดูฮะ เปิดได้ถึงบ่ อุ่นได้ไก่ไฟนี่ บ่ต้องเอาหลายนางเด้อเอาใส่ เอาหน่อยนึง แล้วถอดเองเลยบ่ อ่ะเนาะตอนนี้
คือภาษาเลยเนี่ย
บ่เอาตัวละ ปล่อยเพชรแค่ตะวันนี่มันอยู่
เอาชูเบอร์สร้าง
ขายหน้า
ขายหนาทางที่
ขายหน้าให้รถกันตอนนี้
ขายหนาว่าพอสร้างยากก็ เราก็บรินมุกน้ำเนาะบ่ได้แล้วว่ะ
บ่ได้เรากินแล้วเมื่อวานนี่จนนั่นล่ะว่า
สาว่า นึกว่าพอสร้างยากดิ
จาว่ามาสู่ภาษา เอาไว้เดี๋ยวมันจะเปียกที่เปียกมันนั่นนั่นนี่
ครับ ตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็ได้มาดำเนินการ สะเพื่อนแล้วเนาะ เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ สระเพิ่นสาบห้องอยู่ตอนนี้สระภายใน แล้วก็คือสิ อะไรแบบนี้ ไปเนาะจังใดก็ทางสบุญก็สิ มาเยี่ยมมายามทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ดมือที่สามแล้วนี่เนาะเรามาเยี่ยมเบิ่นเบิ่ง เดินเพื่อนน้องสมโอให้พี่น้องเอ้ยก็คือทางพอเสียงเพิ่นแจ้งเนาะเพิ่นมีงบติดบานแล้วตัวที่สบุญประกาศว่าบ่พออยู่ 4,000 บาทเนาะ พอดีมีทางผู้รักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยมาทางบ่อเสียงสมทบอีก 4,000 บาทก็ครบแล้วตอนนี้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ โดย โอ้ ดอกดาวเฮืองก็แล้วอ่ะช่วงนี้ขายบ่ค่อยเป็นราคาแล้วอ่ะ เพราะว่าดอกดาวเฮืองเป็นลายเลยมันก็บ่เป็นราคาตอนนี้ เนาะ ชนสาบจุดเจ็ดจุดเจ็ดทางในพุ่น ไปสั้นบัดนี้เนาะ ก็นั่งแม่บุญสิขอตัวกลับก่อนเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาใหม่
โดย
เดี๋ยวว่าดื้ออย่าลืมเด้อว่าเด้อสามพอดูก่อนเด้อ
โดย
แม่บุญนะเอาแบบแต่งตัวเลยงามแต่ก็ต้องพิงอยู่กลางเด้อ
โดย
ป้าทูไปใส่นี่นะน้องชมโอบ่ ฮะ
การ์ตูน
กระตือน
โดย
ต้องหลอดวาดรูปยังเก่ง
รถ
ฮะ รูปยังนั่นนะ ฮะ นก
รถ
<laughs> รถบอแล้วนะ รถยังคือเบิ่งคือนกคือไก่แท้
ไปหน่อยไปยังวะ
เออรถคนนะ โอเคใช่ละอ่ะสบายดีก่อน
สบายดี
โดย
ไปดูแม่บุญ
โดยไปเอา ฮ่าใช่กลับเมื่อครับน้องตาตีบก่อน จะได้กลับเป้าแล้วตู้เด้อเด้อเด้อ
โชคดีโชคดี
ไปเร็วมาเร็วแล้วมื้อนี้
ไปเฝ้ามาเฝ้า
ไปเผามาเผา เอาสาวบ้านเฮาให้พี่น้องเลยไปเผามาเผาเนาะ
เวลาจำกัดเนาะ
เวลาจำกัดช่วงนี้3 โมงนี่ไปใส่มาไล่แหละ ไปเนาะ กะประมาณนี้ให้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณพสุสุสุคนเด้อเนาะเข้ามาเยี่ยมมายามทั้งสร้างรถเพิ่นเฮ็ดเวียกให้พี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะขอกล่าวว่าสบายดี